สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับช่อง Aom Nuttaphol นะครับ วันนี้ฮะ ผมจะเอา Smith นะครับ 640 นะครับ J-Frame นะครับ มาทดสอบกระสุนนะครับที่ระยะประมาณ 10 เมตรนะ ตอนนี้สนามไม่มีคนนะครับ ปลอดภัยนะครับ ผมจำได้ว่ากระบอกเนี้ยนะครับปืนมันค่อนข้างกินต่ำนะ เดี๋ยวผมจะลองยิงแบบ ปราณีตนะครับในระยะ 10 เมตร ดูกับกลุ่มกระสุนก่อน 5 นัดเป็นยังไงนะครับ ยิงจบแล้วนะครับ 5 นัด ขออนุญาตเปลี่ยนเป้าหน่อยนะครับ 10 เมตรนะครับกับ Smith 640 นะครับ กระสุนดีมากเลยนะ100 รู 1 2 3 4 นะครับ เข้าวง 10 ไป 4 นัดนะครับ แล้วก็ อยู่หลุดวง 9 มานัดหนึ่งนะครับ กับ 2 นิ้วนะครับ สำหรับผมถือว่าโอเคนะ